พ่อแม่พี่น้อง วันนี้เจอกับอ้วนเตี้ยพาตะลุยนะคะเนอะ มื้อนี้สาวอ้วนสายเดียวจ้า มากับพรรคพวก มากับยาย เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ ปะ มาลุ้นนำกัน นี่ดอกแรกแหกหมานเด้อค่ะเด้อ เห็ดเผิ้งจ้า ปะ ลุยกันต่อจ้ะ เห็ดเขาไข่ดอกน้อย เอาค่ะ เอา <laughs> มื้อนี้คนหลายแฮง บ่เอามันสิบ่หมาน นี่ก็ดอกน้อยนึง กำลังขึ้นเลยค่ะ หอมนะเนี่ย ดอกเล็กแต่หอมมาก จ้า เผิ้งอีกแล้วจ้า เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอันนี้มันสิเป็นขากรอบๆเด้อค่ะเด้อ แซ่บขนาดเลย สองดอกจ้า เผิ้งจ้า เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาต่ำ ดอกหนึ่ง เบิ่ง ให้เบิ่งนะจ้ะ บ่เอาดอก เห็ดเขาไข่น้อยเป็นหลิ่มๆเลย โอ้ย พุ้นทำพุ้นนะ พุ้นอยู่ข้างเทิงโพนอีก โอ้ย ตาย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  เฮามาบ่ถืกยามมัน ไปไป ไปหาดอกใหญ่ นี่ หลอดสายตาเขาได้อย่างไร ดอกเบ้อเร่อเลย โอ้ย ดอกใหญ่แฮงพี่น้อง สวยๆเลยจ้า เขาไข่จ้ะ เอามาจ้า เอาทางนั้นก่อนยาย เอาทางนั้นก่อน บ่แม่นมันอยู่เลิกอยู่บ่ยาย คือจังดักเร็วแท้ ยายนี่เนาะ บ่ได้มาป่าโดนนั่นดอกน้อยค่ะ นั่นหม่องเสียม ยายแนมเห็ดบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย มันขายาว มันขายาว อย่าพาวดักมันเร็วหลายตี <laughs> ยายบ่ได้เข้าป่าโดนค่ะพี่น้อง โอ้ย มา มา เอาดอกนี้ เอาดอกนี้ แม่นบ่ เออ โอ้ย บ่แม่น <laughs> บ่แม่น เห็ดดินดอกน้อยก็บ่แม่น โอ้ย
ดอกสวยๆค่ะ
เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ระวังเด้อเนี่ย ดอก
ก็เหยียบไปเนาะ
บ่ได้เหยียบหรอก มันกำลังขึ้นใหม่ พี่น้องเด้อ ยาย ระวังเด้อ นี่ ระวังอันนี้นำเด้อ งัดไม้ งัดไม้ งัดข้างๆมันนำ เออ เออ เอาอันนั้นขึ้นนำ เออ โอ้ย อย่าฟ้าวดักแฮง ขามันยาว มันเป็นเห็ดอันดินทราย มันเป็นเห็ดดินทราย ขามันสิยาวเด้อ เออ บ่ ที่จริงหมู่มันบ่น่าใหญ่ดอก เบิ่งแล้ว
แม่นบ่
แม่น นี่ยาย เบิ่งแต่ยายอันเนี้ยบ่เห็น บ่เห็น น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใด อ่ะ เหลืออีกดอกหนึ่ง อ่ะ จ้า เดี๋ยวเคลียร์หาอีกก่อนพี่น้องเด้อ เลยจ้าพี่น้อง เอา ยาย ยาย จิ้ม จิ้มเร็ว เข้าไป เข้าไป เฮาสิได้ไปต่อ เออ ระวัง ระวัง อย่าฟ้าวแฮง เอาลงเลิกๆ มันเป็นดินทรายเด้อ ยายเด้อ เออ เออ นี่ล่ะ อันป่าอยู่ทางนี้มันสิออกหมู่ละส่ำนี้เด้อยายเด้อ มันบ่ได้ออกหมู่ใหญ่แฮงดอก
แม่บ้านแม่บ้านเนี่ย
หมานหมานหมาน
ไป
ปะปะปะ
ไปไป เดี๋ยวก็สิมา
นี่เห็ดปวกดอกเดียวค่ะพี่น้อง ชึบ ตัดขา เพราะว่าจะมันตัดขาไว้แล้ว แทงมีดลงไป จ้ะ ไปต่อจ้า เจอเห็ดละโงกจ้า นะจ้า เอามีดทิ่มขึ้นก่อน จ้ะ นี่จ้า สวยๆ เลย ป๊าด เห็ดเผิ้งด่างแห ด่างแหดอกไง สองดอกซ้อนกัน หูย คักขนาด เขาไข่ตุ้มน้อยจ้า ดอกหนึ่ง สวยๆ น้อง มาเบิ่งเห็ดปวกแดงจ้ะ มาเบิ่ง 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 โอ้ย
จะเปิดให้นะ
โอ้ย โอ้ย ตาย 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 งามไหม
เปิดให้นะ
โอ้ย เก็บ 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 โอ้ย หมุนป่าหมุนดง เออ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
เบิ่ง
ปูน
บ่ ว่าหันเห็นแต่สนนั้น
เออ ฮะ
ฉันเห็นสนนี้
มันกำลังบานเนาะ ไป ไป เก็บ
เออ จุ่มเป็นจุ่มไป
อ่ะ เก็บเลย
พอได้เด่นอยู่เลยเนาะ จะเห็นแบบนี้เนาะ
แม่น
เอิ้นคันแม่เห็นเห็ดปวก
มันบาน
อ่ะ มีจุ่มมีดอกเดียวนี่
จุ่มหน่อยหนึ่งเนาะ
<laughs> สิใส่กระต่ายอีตีเฉย
มันบานเหมือนค่ะพี่น้อง โอ้ย เสียดายเนาะ แต่ว่าดอกมันใหญ่แฮง
มันอันนี้ มันอยู่ในหลืบซื่อๆ นี่ มันบานมันจังสิแนมเห็น
พูนพูนพูน อยู่ข้างพูน
บ่
แม่น
มันก็มันบานเป็นหยัง
มันอยู่ในหลืบเนาะ
แต่ว่านี่ อันโพนตัวนั้นมีคน มีฮอยเขาเก็บเลยนี่ นี่โพนตัวนี้นี่เขาเก็บแล้ว
มันจุ่มแล้ว มันบ่ได้งอกออกมาเบิ่งกันไง ว่ามันมีบ่ มันมานำกัน
เจ้าอยากหัวเว้ย
เบิ่งคือแฮง
เจ้าอยากหัวยังบ่ เห็นเห็ดละโงกช่วงดังโพดสองดอกอยู่กลางกัน
ดอกจุ่มน้อยหนึ่งอันหนึ่งบ่ อยู่ข้างๆ อันนี่
เอ๊ะ
บ่ นี่ล่ะคืออยู่ข้างๆ ดอกน้อยนี่ คิดว่าเด้
ดึงเอาก็ได้ดอกนี้
มันบ่ มันบานแล้วเด้ มันก็สิดึงง่ายเด้
ง่าย
แม่นบ่ นั่น เออ นั่นล่ะ มองหันน่ะ แม่นบ่
จุ่มน้อยแฮง
อีหลี โพด น้อยอีหลีก็ยังว่า
เอามันไปนี่ล่ะ
โอ้ย
นี่เด้ ไป น้อยหนึ่ง
เอ้ย น่ะ เห็นบ่
น้อยหนึ่งก็สิน้อยแฮงโพด
น้อยโพดน้อยเหลือเว้ย
ดึงขึ้นมาแล้ว
ไป หาต่อ หาต่อ ออกแล้วดอกหนึ่ง โอ้ย เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา ตัด ตัดเอาหน่อยนะ กินตัดออก เออ ไป ไปหาต่อ โอ้ย จะเป็นดอกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ละโงกเหลืองเพิ่น น้อยกะด้อกะเดี้ย เหลือดอกเดียวซ้ำ ขยับมานี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งนกขุมเนาะค่ะเนาะ เห็ดเผิ้งดำ ดอกหนึ่ง เฮ้ย อยู่ในหลืบปานนี้ สำพ่อเพิ่นเหลือเนาะ คนบ่เห็นอยู่ในโพด เห็ดเผิ้งกระเบ้าดอกหนึ่งจ้า ละโงกน้อยอยู่ข้างทางดอกหนึ่งจ้า มื้อนี้เห็ดหายากแฮง คนหลาย เผิ้งจ้า เห็ดเผิ้งสาด เห็ดเผิ้งขาต่ำมาละจ้ะ ดอกเดียว เห็ดเผิ้ง โอ้ย ขาอันกรอบๆ นั่นล่ะจ้ะนี่ ดอกหนึ่ง มาฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง เมื่อย คนหลาย อบต. สร้างถ่อคนหลายแฮงค่ะ โอ้ย ย่างตำกันหมดซุหม่อง มาเบิ่งเห็ดเนี่ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง ได้เห็ดนี่ล่ะค่ะ ได้เห็ดส่ำนี้ ได้เห็ดปวกแดง เห็ดละโงก เห็ดเขาไข่ปะปายนิดหน่อย บ่ค่อยได้หลายค่ะ ก็อย่างที่ว่าล่ะ คนหลายนะ เอา พิกัดก็คือจั่งที่บอก พิกัด อบต. สร้างถ่อเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเฮาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เฮาสองคน อ้วนเตี้ยพาตะลุยคือเก่านั่นล่ะค่ะ ทั้งแฟนเพจกับช่องยูทูบนะคะเด้อ ฝากให้เด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะคะเด้อ มาฮอดเฮือนแล้วเมื่อยหลาย สิไปอาบน้ำแล้ว ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ